วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ ห้าสิบสาม และคำอำนวยพรในเดือนแห่งอูเหวย ในหัวข้อ เปิดเส้นทางแห่งการตื่นรู้ ทิศทางที่เบี่ยงเบนไปจะหวนคืนสู่ลู่ทางที่ถูกต้อง ในสายตาของเต๋าไม่อาจกล่าวว่าฟ้าดินมีความเมตตาสุดแต่สรรพสิ่งเจริญเอง สรรพสิ่งล้วนมีความเสมอภาค สิ่งที่กล่าวว่า สูง ต่ำ สูงศักดิ์ ต่ำต้อย ดี ชั่ว สวยงาม และอัปลักษณ์ เป็นเพียงการตัดสินโดยอัตวิสัยของมนุษย์ ปรากฏการณ์เหล่านี้เพื่อกระตุ้นการสังเกตของเรา แต่เป้าของการสังเกตไม่ได้อยู่ภายนอก ประโยคที่ว่าทางสายใหญ่แม้จะราบเรียบ ยังมีคนชอบเดินทางผิด คำว่าคนในที่นี้ไม่ใช่ใครอื่น แต่หมายถึงตัวเราเอง บางครั้งคนที่ยิ่งฉลาดจะยิ่งเดินบนวิถีทางที่ถูกต้องได้ยาก อันที่จริง ความเรียบง่ายมีน้ำใสใจจริงดูคล้ายโง่เขลา แต่คนมีสติปัญญาเลิศจึงดูคล้ายโง่เขลาได้ หมายความว่า ลูกผู้ชายก่อร่างสร้างตัว ควรตั้งอยู่ในความเรียบง่ายและซื่อสัตย์มีสัจจะไม่อยู่ในฐานะที่ไม่มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แต่ชมเชยความรู้และสติปัญญาของตน ประโยคที่ว่าจึงเดินบนทางสายใหญ่ คือการละทิ้งสิ่งจอมปลอม เหลือไว้แต่ความบริสุทธิ์จริงใจ เมื่อจริงใจแล้วจึงจะเข้าใกล้เต่าได้ เมื่อเราเรียบง่ายแล้วรอบข้างจะไม่ร้อนรน เมื่อเรามีน้ำใจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้ว ทุกคนจะนับวันยิ่งซื่อสัตย์จริงใจมากยิ่งขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนอยู่ที่ตน เราคือแกนสำคัญ คนที่เรียบง่ายจะไม่แย่งชิงทางที่ยากลำบากและอันตรายกับผู้อื่น เพราะเขาค้นพบเส้นทางของตนเองแล้ว การเข้าใจเต๋าต้องชำระล้างจิตภายใน การเรียกร้องจากภายในคือจุดเริ่มต้นของการตื่นรู้ หมายความว่าตื่นรู้ในตนเอง เราหว่านเพาะอะไรลงบนผืนนาในใจ และใช้พฤติกรรมอะไรมารดน้ำพรวนดิน เมื่อใส่ใจจดจ่อที่ร่างกายตน เราจะพบว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่ภายนอก แต่อยู่ในจิตใจ เมื่อหวนกลับมาทบทวนตนเอง แสวงหาจากภายใน คือการตื่นรู้ในวิถีที่ถูกต้อง ทันทีที่เปิดเส้นทางแห่งการตื่นตัว บรรดาทิศทางของชีวิตที่เบี่ยงเบนไปเหล่านั้นของชีวิต จะหวนคืนสู่ลู่ทางที่ถูกต้องได้ ทั่วหล้ามีคนฉลาดมากมาย เหตุที่ความประพฤติที่มีคุณธรรมไม่ได้เพิ่มพูน กิจการไม่ได้พัฒนา ส่วนใหญ่เป็นเพราะเสียเวลาไปกับการหาทางลัด จึงไม่ได้หยั่งรากแห่งชีวิตและธุรกิจการงานไว้ให้ดี กำลังวังชาของคนเราไม่ได้มีไว้เพื่อประเมินค่าของผู้อื่น แต่มีไว้เพื่อบริหารตนเอง หากมีคนเดินทางลัด แล้วเรายังเดินตามไปอย่างหลับหูหลับตา เมื่ออยากกลับสู่ทางที่ถูกต้องจะทำได้ยากเสียแล้ว การตื่นตัวคือกุญแจดอกหนึ่ง สามารถเปิดประตูสู่มวลล้ำลึกอัศจรรย์ได้ เราไม่มีสิทธิ์ไปกล่าวโทษสังคม แต่สามารถถามใจตนเองได้ว่า ฉันได้มอบอะไรให้แก่สังคมบ้าง ฉันอุทิศอะไรเพื่อประเทศชาติบ้าง การปรองดองสังคมต้องเริ่มต้นจากตนเอง เมื่อตนเองเปลี่ยนแปลงดีแล้ว จะมีคนได้รับแรงดึงดูดมากยิ่งขึ้น แล้วจูงมือเดินไปกับเรา เมื่อพลังแห่งความดีแผ่ขยายได้กว้างพอ ความมืดก็จะไม่มีที่อยู่อีกต่อไป จากอาจารย์เจ้าเมี่ยวก่อ วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เผยแพร่วันที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสี่